แมทเปิดใจหลังฟ้องชาวเน็ต พร้อมพูดเรื่องรูปที่โบนันซ่า ล่าสุดแมทได้เปิดใจกับทางรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์ ว่าตอนนี้ฟ้องไปเป็นสิบคนแล้วคนละหนึ่งล้าน แล้วก็คงจะฟ้องไปเรื่อยๆ แต่ก็มีคนทักมาขอโทษ ที่ฟ้องไปก็เพื่อเป็นตัวอย่างว่าจะมาด่าคนไปเรื่อยไม่ได้ จริงไม่จริงคุณไม่มีสิทธิ์ด่าใคร ตอนนั้นงานในวงการคือเวลาไปอีเวนต์ต้องบอกว่าเจ้าของงานขอไม่สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัว แต่พอไม่ให้สัมภาษณ์ก็หาว่าเรากลัวเราหนี ซึ่งเราก็มองว่าเราผิดพลาดนิดนึง ถ้ายอมรับหน้าหนาจะรับงานก็อาจจะไม่ทำให้คนเข้าใจผิดมากกว่านี้ แล้วก็มีปฏิเสธละครไปสองเรื่อง ถอนตัวไปอีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งเป็นผลมาจากเรื่องนี้เต็มๆเลย ทนทำงานเพราะเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆ ซึ่งส่วนความคิดเห็นของสงกรานต์เตชะณรงค์หวานใจของแมทนั้นทางแมทก็ได้เผยว่า เขาไม่ว่าอะไรบอกว่าดีแล้ว เพราะคนที่อยู่ในวงในทุกคนที่เกี่ยวข้อง เขารู้ว่าเรื่องจริงคืออะไร ส่วนเรื่องที่จะฟ้องนั้นคนรอบข้างก็ไม่ได้ขัดขวาง เห็นด้วยว่าดีแล้ว